การงาน นะ การงาน ที่จริงอ่ะการงานน่ะมันมีทางออกหมดนั่นแหละแต่บางครั้งน่ะคุณองเปาเคยเป็นใช่ไหม เวลาเราหมกมุ่นอะไรสักอย่างเนี่ย เวลาเราอยากเอาชนะอยากเอาให้มันผ่านเนี่ยมันจะยิ่งคิดไม่ออก ลองถอยนิ่งๆแล้วดูมัน นะครับอ่าลองลองมุมลองมุมมองเปลี่ยนนะผมจะใช้วิธีนี้นะผมจะทำตัวเองให้เป็นคนนอกและมองกิจการงานที่ตัวเองยังสางไม่เสร็จเนี่ยมันเพราะเหตุอะไรวะบางทีเรา เราฟุ้งซ่านเกินไปพระองค์บอกว่าเมื่อเราเครียดคัดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นงานทางโลกหรือทางธรรม มันจะทำให้เกิดความฟุ้งซ่านที่เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะเกิดขึ้น เมื่อเกิดความฟุ้งซ่านอะไรจะตามมาพระองค์บอก เมื่อเกิดความฟุ้งซ่านปัญญาของเราจะถอยกำลังเห็นไหมเราเลยแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ ยิ่งฟุ้งซ่านมันต้องพักก่อน มันต้องนิ่งๆก่อนสังเกตดูไหมเราเคย เราเด็กรุ่นปัจจุบันเนาะเรา เราเคยเล่นเกมเล่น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 แล้วพอมาถึงด่านด่านหนึ่งเล่นยังไงก็เล่นไม่ผ่านพยายามอยู่นั่นแหละ เล่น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 จนค่ำจนดึกตีหนึ่งตีสองเพิ่งมารู้ว่าโอ้โหฉันเพลินมากับการเล่นเนี่ยแล้วมันไม่ผ่านสักที เห็นไหม เล่นยังไงก็เล่นไม่ผ่านวันนั้นเนี่ยอ่า ทีนี้ก็มานั่งคิดเออเราเสียเวลากับมันมากเลยวางไว้ปุ๊บ บางทีทิ้งมันไปสามสี่วันเลยนะ พอกลับมาเล่นพอเล่นปุ๊บปุ๊บอ้าวผ่านอ้าว เออ เพราะอะไรครับเพราะมันไม่ได้คิดมากเหมือน จำเหตุการณ์ของ อ่าจำเหตุการณ์ของท่านพระอานนท์ได้ไหม ที่พระอานนท์ก่อนที่จะบรรลุเนี่ยบรรลุอรหันต์เห็นไหม ท่านพระอานนท์เครียดคัดมากเลยเดินนั่งเดินนั่งไม่หลับไม่นอนไม่บรรลุสักที สังโยชน์ก็ละไม่ได้สักที นะครับ ตัวอาสวะก็ไม่ดับสักทีกิเลสตัณหาก็ไม่หมดสักทีขนาดใช้ความเพียรสูงอย่างนั้นแล้วหมกมุ่นนะคุ้นคิดฝึกหนัก แต่พอ ท่านวางอารมณ์หมายความว่าอะไรครับไม่ได้คิดไม่ได้ติตึกอะไรกำลังจะนอนเห็นนะพอกำลังจะนอนไม่คิดอะไรอ้าวหลุดซะงั้นทีนี้ นะพยายามมาตั้งเป็นตั้งหลายเดือนแล้วตั้งเป็นปีแล้ว นะครับ ใช่ ถ้าพระองค์ก็ตรัสเอาไว้ชัดเจนว่า เราเครียดคัดกับอะไรมากเกินไปมันจะฟุ้งซ่าน พระองค์ก็เลยให้เราถอยออกมานะถอยออกมาแล้วก็พิจารณาดูมันนะพิจารณาดูมันแบบสายตาที่ไม่ได้เป็นคนทำอ่ะแต่สายตาของผู้อื่นที่มองเข้าไปอ่ะเราก็จะเห็นปัญหาว่าเราติดอะไร เชื่อเถอะนะครับอ่าต้อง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 ให้รู้ทันมันนะเวลาเราฟุ้งซ่านมันจะไม่คิดอะไรมันคิดอะไรไม่ออกนะอ่าเราต้องถอยออกมาดูบ้างถอยออกมาดูพักมันบ้างวางมันบ้างนะครับเดี๋ยวมันก็เจอเองแล้วก็พักรีแลกซ์ทำนั่นทำนี่นั่งสมาธิไม่คิดนะครับยิ่งเราไม่คิดยิ่งเราอยู่เป็นสมาธิมีสติตั้งมั่นได้เดี๋ยวปัญญามันมาเอง นะเดี๋ยวการแก้ไขปัญหาเราจะเห็นเราจะเห็นร่องรอยของมันเพราะเราอยู่ใกล้เคยไหม ที่มีวลีเนี้ยสำนวนไทยเนี่ยใกล้เกลือกินด่าง อ่า บางทีไม่เห็นหรอก ที่จริงอ่ะ ไอสิ่งที่มันมีค่าที่สุดมันก็อยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละแต่เราไม่เคยมองมัน อ่าเรามองไปซะอย่างอื่นรอบกายมองคนอื่นมองงานมองอะไรคิดไปเรื่อยเปื่อยแต่ที่จริงเนี่ยปัญหาเนี่ยบางทีเนี่ยเส้นผมบางภูเขา มันอยู่ใกล้ๆนั่นเองแต่ไม่เคยมองแต่ไม่เคยเห็น นะครับแต่พอเรานิ่งๆคิดพิจารณาดีๆเนี่ยที่จริงนะมันอยู่ปัญหามันไม่ได้มีอะไรหรอก อย่าลืมนะครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะแม้แต่เรื่องความตุยพระองค์ก็แก้ให้เรานะครับความตุยออกจากระบบสังสารวัฏนี้เนี่ยเห็นไหม นับภาษาอะไรนะการการงานในทางโลกมันจะไม่มันจะไม่สามารถแก้ไขได้แก้ไขได้แต่คุณจะไปรีบเลยคุณมีอารมณ์จะไปรีบแก้ไงจะไปรีบใส่ใจไงมันก็เลยอะไรครับมันก็ยิ่งทำให้เราฟุ้งซ่านคิดไม่ออกและมีหนำซ้ำงานก็ออกมาไม่ดีด้วย อืม ใช่ นะที่จริงมันเป็นไปตามสเต็ปนั่นแหละในทุกๆวันน่ะ แต่เราอ่ะบางทีน่ะด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆใช่ไหมด้วยสภาวะแวดล้อมเพื่อนการทำงานอะไรเนี่ยบีบ นะอ่าเกิดผัสสะกระทบมันเกิดความฟุ้งพอเกิดความฟุ้งเราก็ ปัญญาเราก็เริ่มถอยกำลังอ่าในการแก้ไขปัญหา อ่านะครับฉะนั้นแล้วบางอย่างเนี่ย เดินทางสายการให้ได้แม้ว่าจะกับการงานก็ตามแต่นะครับอ่าแม้กับการงานก็ตามแต่เห็นเราทำอยู่ทุกวันเนี่ยบางทีเนี่ยเห็นไหมคนทำงานประจำใช่ไหมครับ ทำงานประจำมันก็มีมันก็มีเหตุการณ์ไม่กี่เหตุการณ์หรอกที่มันจะเกิดซ้ำๆกิจการงานมันจะมีปัญหาอยู่ ในร่องรอยเดิมของมันนั่นแหละ ใช่ไหมครับอ่ามันก็อยู่ในร่องรอยเดิมของมันนั่นแหละแต่พอเรามาเจอแล้วเราก็ตื่นเต้นบ้างนู่นนั่นนี่บ้างใช่ไหมลนบ้างนาย เร่งมั่งเพื่อนร่วมงานเร่งบ้างอะไรบ้างเห็นไหมครับแต่ที่จริงอ่ะ ทำงานมา ทุกวันทุกปีทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ เนื้อหาของปัญหามันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกมันก็มีอันเดิมๆนั่นแหละ นะไม่ได้แตกต่างอะไร มากมายนักหรอกนะครับแต่พอมันเกิดปัญหาเราไม่อยาก ด้วยความที่เราไม่อยากให้มันมีปัญหาใช่ไหมแต่บางครั้งมันเป็นอนิจจังเนี่ยเราจะไปให้ไม่มีปัญหาตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้เหมือนผมเองก็ไม่ได้อยากจะไข้อยากจะเจ็บอยากจะป่วย แต่มันก็ไข้ก็ป่วยเพราะมันเป็นธรรมชาติเห็นไหมพอเราเข้าใจตรงนี้เราก็แก้ไขสถานการณ์ตามหน้างานไปนั่นแหละ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะอ่าเราแก้ไขได้แต่เรามองมันไม่เห็นเฉยๆเราฟุ้งซ่านมันมากเกินไปเราคิดแต่เอาชนะมันมากเกินไปเราคิดแต่ความสำเร็จ เราคิดแต่ว่า ปัญหานี้ต้องแก้ได้มากเกินไปครับมันก็ยิ่งไม่เห็นปัญหา คุณต้อง ถอยกลับมาพิจารณาแล้วหาเหตุมันว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย อ่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราเนี้ย มันมีเหตุปัจจัยใดเห็นนะถ้าคุณคิดแบบอริยสัจสี่นะคุณก็จะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปัญหานี้เกิดอ่ะลองทวนซิปัญหานี้เกิดเพราะอะไรถอยกลับไปการงานทางโลกทางธรรมก็ พิจารณาแบบนี้ ก็เรียนอริยสัจสี่กันเกือบทุกวันใช่ไหมครับเราก็ต้องอาศัยตรงนี้แหละก็พิจารณาว่าไอ้ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น ถอยกลับไปสิ ดูสิว่าเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรวะที่มันเป็นปัญหาแบบนี้เห็นไหมแต่บางคนเนี่ย แต่บางคนเนี่ยพอเกิดปัญหาจะไปหน้าอย่างเดียวเลยก็จะแก้กันไหนหาได้ต้องต้องเอาชนะมันได้ไหมมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ แทนที่จะถอยกลับมาว่าเหตุของมันน่ะที่มันเป็นตรงนี้ มันก็ต้องมาแก้ที่เหตุเนี่ยที่พระองค์บอกไง จะดับเวทนาก็ต้องจัดการที่ผัสสะถูกไหมเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน เมื่อปัญหาเกิดขึ้นแสดงว่าเรายึด เรา เป็นประเด็นปัญหาของเราแล้วย้อนกลับไปดูว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะต้นเหตุมันคืออะไรเห็นไหมคุณก็จะสางปัญหานั้นได้คุณก็จะเห็นว่าคุณจะเอาตรงไหนหยิบจับอะไรมาใส่ เห็นไหมเอาหลักการที่อริยสัจสี่ที่พระองค์ตรัสเอาไว้สินะครับแก้ไขปัญหาทางโลกได้ นะได้เหมือนกันแต่เราจะดันทุลังอย่างเดียวไงพอเราเกิดปัญหาใจมันร้อนใช่ไหมใจมันปั่นป่วนรวนเรเอ๊ะจะทำทันไหมนายจะว่ายังไงเพื่อนร่วมงานนู่นนั่นนี่คิดไปนะ ก็คิดไปแหละนะแต่ที่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่เหตุ มันปัญหานี่จะไปแก้ที่ปลายเหตุไม่ได้เข้าใจไหมครับมันเลยต้องมาแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุคืออะไรล่ะเห็นไหมมันก็จะถอยลงมาอ๋อตรงนั้นเห็นแล้วก็เดินใหม่ อ่าก็แก้ไปแก้ไขปัญหาในตามเนื้อเนื้องานลักษณะงานนั้นหมายต้องต้องทบทวนนะต้องทบทวนการถอยกลับมาดูไม่ใช่ว่า เอ่อเรายอมหรืออะไรนะครับการถอยกลับมาดูเพื่อทบทวน ทบทวนว่าไอ้ตัวปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยเหตุมันมาจากเรื่องอะไร เมื่อเห็นเหตุมันแล้วคุณก็แก้ไขที่เหตุมัน แค่แก้ไขว่า ต้องเดินแบบนี้มันพลาดมันเกิดปัญหาก็เดินแบบใหม่สิมีวิธีตั้งมากมายที่จะเดินแล้วไม่มีปัญหาถูกไหมครับเออ แค่นั้นเองเหมือนเราทำอะไรนี่แหละทำไปแล้ว รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่มันเริ่ม ทรมานตัวเองมันเริ่ม มันเริ่มป่วยเริ่มไข้ก็ต้องพิจารณาว่าเอ๊ะเราเกินไปไหมเราเกินกำลังไปไหมถ้าเกินกำลังไปแสดงว่า เราอะไรครับ มันเครียดคัดแล้ว อ่ามันเครียดคัดแล้วเราทรมานกายแล้วอันนั้นไม่ใช่การประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วถ้าทำแล้ว หรือการงานใดก็ตามแต่ทำแล้วป่วยไข้ อ่าทุพพลภาพเกิดขึ้นเครียดโรคเครียดนอนไม่หลับเกิดขึ้นแสดงว่าเราเกินกำลังแล้วนะ อ่าเราไม่พอดีแล้วนะเรา balance ไม่ได้แล้วนะอืม อ่าเราเรา balance ไม่ได้แล้ว เราต้องอย่าทรมานพระองค์ไม่ให้ไปส่วนสุดทั้งสองฝ่ายถูกไหมถ้าไปในกามสุขมากเกินไปก็จะเกิดความเกียจคร้าน อ่าถ้าไปในฝั่งที่ทรมานกายมากเกินไปก็จะฟุ้งซ่าน เห็นไหมครับอ่าแทนที่จะได้ของดีกลับได้ของแย่กลับมาเห็นไหมครับอืม